อยู่ตรงสี่แยก ถนนพญาไท MBK นี่เดี๋ยวเราจะไป MBK แต่เราต้องขึ้นตรงนี้ฮะ ทางขึ้น แล้วก็มันจะมีเชื่อมอยู่ตรงสี่แยกโอ้ยในเจริญแล้วเนี่ยประเทศไทยน่ะ นั่นนี่ MBK นี่ถนนห้าง เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวห้างกันอ่ะแต่เราเดินขึ้นทางนี้ โอ้นักท่องเที่ยวฝรั่งมาเดินฝั่งนี้ทางขึ้น ขวาลงซ้ายขึ้น รู้ดู ทางขึ้นก็แข็งแรงเนี่ย วันนี้เรารีวิวเลย ขึ้นช้า ขึ้นไม่รอด ได้แก่กี่แกลเลอรี่รถ ใครว่ากรุงเทพไม่เจริญเจริญเจริญ ดูทางเดินก่อนจ้ะ ดูโอ้โหนี่ดินใครเนี่ยแพงเนี่ยก็ดูเนี่ย หลายพันล้านอ่ะแผ่นแค่นั้นอ่ะโหนี่ทางเดิน แม่มทางเดินทำแต่ว่าคนจุดหยุดพักด้วย เหมือนดอกเห็ดเลยอวตารอวตาร มาท่องเที่ยวได้มาเที่ยวได้ แต่ถ้ามาอยู่นี่ไม่ไหวอะ แปลกหูแปลกตาดีโหดู หอบแล้วตอนนี้หอบแล้ว วันที่ 4 มกราเวลา 8 โมงมวยดูตะดน โอ้โห อ่ะมาดูต่อ โหนู่นสี่แยกไปนู่นนะรถสี่แยกไปนู่นดูข้างล่างข้างล่างมีรถอยู่ อ้าวโคลม ชนกันหรือเปล่า ดูดิมาดูสี่แยกนี่ตรงสี่แยกเลย โอ้ ดู สี่แยกไฟแดงสี่แยกไฟแดง เอาบาย โอ้รถไฟฟ้ารถไฟฟ้าด้วย บ้านนอกเข้ากรุงเลยเว้ย รถไฟฟ้า BTS อ่ะ นี่ห้างห้าง MBK เดี๋ยวเราเดินเข้าห้างดีกว่า อันนี้ขึ้นไปรถไฟฟ้า อ๋อห้าง MBK แต่เราเดินจากชั้นล่าง เราเดินจากชั้นล่างดีกว่า ดูดิพี่น้อง ข้างบนรางรถไฟฟ้านะครับ มีมานั่งคนอะไร เป็นสวนพักผ่อนได้สบายเลย ฝรั่งโอ้ฝรั่งเยอะ นักท่องเที่ยวเยอะ นี่เดินในห้าง MBK อะไรนะเราเรียกว่าห้างอะไรนะเมื่อกี้เธอถามไม่รู้จัก ห้างอะไรนะ MBT MBK <laughs> ครับ เที่ยวห้างเที่ยวห้าง สุดยอดไหมครับสุดยอดไหมบ้านนอกเก่ากรุง บ้านนอกเก้ากรุงบ้านนอกเก้ากรุง ฮะไม่มีเจลแล้วเหรอ เจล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  ช่วงนี้ใส่แมสนะล้างมือบ่อยๆ โควิดมาลาเลยทำไมเราไม่ ดูแล MBK ห้างใหญ่นะเขามาซื้อ อุปกรณ์โทรศัพท์ มาซื้ออุปกรณ์โทรศัพท์ นี่เดินในห้างโหดูนี่ทีหลังซื้อรองเท้าแบบนี้เลย ยี่ห้อดัง ฮะ ได้ เดินมาดิโอเค มันมีเพลงเนี่ยทำยังไงดีอ่ะ ตัดก่อนนะ เนี่ยคนจะกินอะไรก็มาดูเขาดูของกินกัน ในห้าง โอ้สุดยอดเลย อ๋อนี่มันมีป้ายบอก ห้องน้ำตรงไป ว่าได้ตัดแน่คลิปนี้ ตัดดีกว่า